สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องเอื้องดอยสตอรี่จ้า วันนี้อากาศสดใสมากนะคะ จะพามาชม ดอกต้อยติ่งนะคะ หรือ ดอกฟ้าประทานพรค่ะ เรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะ นี่คือสีม่วงค่ะ สวยนะคะเพื่อนๆ มีหลายสีนะคะ พาดูบรรยากาศรอบๆเนาะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวจะหมุนช้าๆนะคะ จะได้ไม่เวียนหัว ทางนี้มีทั้งสีม่วงและสีขาวค่ะ สวยนะคะ ปลูกง่ายค่ะ ขึ้นง่ายรักษาง่ายนะคะ แค่เวลาเขาสูงเราก็ ค่อยๆตัดแล้วก็ ดูแลง่ายค่ะ ถ้าเขาโดน แสงโดน อยู่ในสภาพอากาศแล้วก็ดินดีนะคะ เขาจะปลูกแล้วก็ ขึ้นง่ายแล้วก็มีอายุยืนด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ พอมันสูงๆเราก็เด็ดลงแล้วก็เสียบต่อได้นะคะ สวยงามมากนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ถ้าใครสนใจปลูกไม้ดอกแนะนำนะคะ ให้ปลูก ต้อยติ่งค่ะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นต้อยติ่งนอกนะคะ ไม่ใช่ต้อยติ่งไทย ถ้าต้อยติ่งไทย เขาจะ ทนทานมากกว่านี้อีกนะคะ มันจะมีหลายสีนะคะ ต้อยติ่งนอกมีสีชมพู อันนี้สีม่วงนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน อยากให้ชมนะคะ วันนี้คงเป็นวันหยุดของเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ ใครเดินทางไปเที่ยวหรือว่าเดินทางไป เยี่ยมแม่ที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ขอให้ เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะคะ วันนี้เพื่อนๆก็คงจะทยอยกันเดินทางกลับมากันแล้วเนาะ ค่ะแอดก็ขอให้เพื่อนๆปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีโชคมีลาภเนาะ ใน รอบที่จะถึงนี้นะคะ สวยนะคะทุกคน ค่ะนี่ก็คือบริเวณบ้าน แล้วก็มีเนี่ยค่ะ พามาดู ให้มันครบ3 นาทีเนาะ อันนี้เพื่อนๆทราบกันไหมว่าเป็นดอกอะไร นี่ก็คือ ต้นกาหลงนะคะ ต้นกาหลงแต่เขายังไม่โตมาก เขายังไม่โตมากก็เลย ดอกยังไม่เยอะ แล้วก็มีนี่ค่ะ อันนี้ ใบเขาจะคล้ายๆกันนะคะ แต่เขาเรียก อะไรนะ คล้ายๆกาหลงอะ แต่ใบเขามันเป็น อันนี้มันเป็นพันธุ์ด่างนะคะ ด่างค่ะ โอเค เดี๋ยวพาดูนะคะ แล้วก็ มีนกเขาด้วยค่ะเพื่อนๆดู บรรยากาศสดชื่นนะคะบ้านนี้ มีทั้งกระรอกนกเขา มันมีต้นไม้ใหญ่นะคะ ร่มรื่นมาก สำหรับคลิปนี้ ก็จะพาท่านมาชม ก่อนจะจบคลิปนะคะ ก็พามาดูนี่ค่ะ ต้นเศรษฐีเงินหนานะคะ เป็นว่านนะคะ ว่านเศรษฐีเงินหนา อันนี้ก็ถ้าเราเลี้ยงดีก็หลายปีแล้วนะคะ กระถางนี้ประมาณ 5 ปีได้แล้วค่ะ ยังสวยงามอยู่เลยนะคะ คงทนแข็งแรงมาก เขาจะมีดอกนะคะ ออกดอกเป็นสีม่วงๆนะคะ ค่ะ อันนี้อีกต้นหนึ่งค่ะกำลังออกดอกเยอะเลยนะคะ แต่ ไม่รู้จักชื่อนะคะ ถ้าท่านใดรู้จักชื่อ ก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องเอื้องดอยสตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ